สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มีข้อมูลมาอัปเดตแล้วก็แจ้งกันนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับก็มีการโอนเงินเข้านะสูงสุดนะครับผม เก้าพัน บาทนะครับจริงๆก็เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าพัน บาทนะครับผมสูงสุดก็คือ เก้าพัน บาทเดี๋ยวไปดูรายละเอียดครับสำหรับในเรื่องของเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับสำหรับวันนี้นะแล้วก็วิธีการตรวจสอบสถานะเออเราจะตรวจสอบสถานะได้อย่างไรรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวมาเช็คกันนะครับแล้วก็ในการโอนเงินเนี่ยนะครับจังหวัดไหนได้รับบ้างเมื่อวานนี้ก็จะมีการโอนเงินเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ในส่วนของวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่ามีการโอนเงินถึงครั้งที่สิบแล้วนะครับผมเงื่อนไขที่น่าสนใจนะครับผมที่เกิดขึ้นก็คือหลักเกณฑ์นะครับในการจ่ายสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณสุขด้วยนะครับผมที่มีการอัปเดตความคืบหน้าการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามมติครม.นะครับสำหรับหลักเกณฑ์ที่เราควรทราบนะครับลักษณะของการน้ำท่วมตั้งแต่หนึ่งวันนะครับวงเล็บยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแต่ไม่เกินสามสิบวันแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายนะครับผมอันนี้ก็จะได้รับอัตราการจ่ายเงินหรือช่วยเหลือครัวเรือนละนะครับ ห้าพัน บาทนะอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ของเขานะครับ ถ้าน้ำท่วมนะครับเกินกว่าสามสิบวันแต่ว่าไม่เกินหกสิบวันอันนี้จะได้รับครัวเรือนละ เจ็ดพัน บาทนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นกรอบระยะเวลาในเรื่องของน้ำท่วมนะครับแต่ว่าถ้าเกินกว่าหกสิบวันขึ้นไป อันนี้นะครับผมก็ถือว่าจะต้องได้รับการช่วยเหลือนะครับครัวเรือนละ เก้าพัน บาทอ่าอันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์นะครับที่ควรทราบนะครับในส่วนของข้อมูลที่อัปเดตนะครับณวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกณเวลา สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า น.จังหวัดที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์สิบจังหวัดนะครับก็จะมีกระบี่ชุมพรตราดนครศรีธรรมราชนราธิวาสพังงาแพร่แม่ฮ่องสอนอำนาจเจริญแล้วก็อุตรดิตถ์นะครับผมอันนี้ก็เป็นสิบจังหวัดที่ไม่เข้าเกณฑ์ตามเงื่อนไขที่ว่านี้นะครับ ธนาคารออมสินเนี่ยนะครับได้โอนเงินให้แก่ผู้ประสบภัยนะครับซึ่งโอนไปแล้วแปดครั้งนะครับถ้าเราดูเนี่ยนะครับก็รวมนะ อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครัวเรือนด้วยกันนะครับก็ไม่น้อยนะครับตามที่มีการโอนแปดครั้งเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่นะครับยี่สิบมกราคมไล่มาเลยนะยี่สิบ ยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ดนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นช่วงเดือนมกราคมส่วนในเรื่องของเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ไล่มาตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองที่สามที่หกที่เจ็ดถูกไหมฮะแล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้วันที่แปดกุมภาพันธ์นี่นะครับผมก็จะมีการโอนเงินนะครับนะในวันที่แปดที่ผ่านมาก็จะเป็นพื้นที่กทมหรือว่ากรุงเทพผู้ที่ได้รับนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือนด้วยกันนะครับในส่วนของเมื่อวานนะครับในส่วนของวันนี้นี่ฮะก็คือครั้งที่สิบละนะครับก็ทางด้านของกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย ได้ส่งบัญชีรายชื่อครัวเรือนนะครับในพื้นที่จังหวัดอะไรบ้างจะมีเชียงรายนครนายกนะครับหนองบัวลำพูสุราษฎร์ธานีขอนแก่นปราจีนบุรีหนองคายสุพรรณบุรีแล้วก็ยโสธรนะครับอันนี้เนี่ยนะครับธนาคารออมสินจะจ่ายเงินนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือนด้วยกันนะก็เตรียมพร้อมสำหรับในเรื่องของการรับเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทานะครับผมนะผู้ประสบภัยนะครับนะน้ำท่วมต่างๆที่เกิดขึ้นตามเงื่อนไขนะครับผมก็ตั้งแต่ ห้าพัน บาทสูงสุดจนถึง เก้าพัน บาทด้วยกันนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีอยู่ระหว่างการตรวจสอบความถูกต้องนะครับของเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก่อนส่งต่อให้ธนาคารออมสินจำนวน ยี่สิบห้า จังหวัดรวมอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ครัวเรือนด้วยกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยระนองน่านเพชรบูรณ์ตรังนครราชสีมาบุรีรัมย์ลำพูนสิงห์บุรีอุบลราชธานีฉะเชิงเทราราชบุรีเชียงใหม่มหาสารคามสตูลร้อยเอ็ดศรีสะเกษเลยสระแก้วอ่างทองเชียงรายสมุทรสาครชลบุรีนนทบุรีแล้วก็ลพบุรีนะครับผมนี่ก็รอนะครับสำหรับในเรื่องของการอนุมัตินะว่าในเรื่องของการตรงตามเงื่อนไขที่ว่าไว้นะครับถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่นะครับแจ้งกันให้รับทราบข้อมูลนะครับสำหรับประชาชนที่ได้ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถติดตามสถานการณ์ดำเนินการนะครับซึ่งก็จะมีเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวมีลิงก์ให้นะหรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่กองช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณสุขหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ สอง หก สาม เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หนึ่งนะครับศูนย์ สอง หก สาม เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หนึ่งนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับสำหรับในเรื่องของความคืบหน้าการจ่ายเงินนะครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผมที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพูดถึงในเรื่องของการตรวจสอบสถานะบ้างนะครับผมมาดูกันซิว่าในเรื่องของการตรวจสอบสถานะมีวิธีการอย่างไรนะครับซึ่งมันมีเว็บไซต์อย่างที่บอกไปนะครับนะเดี๋ยวมีลิงก์ให้เช่นเดียวกันนะครับหรือท่านไหนสามารถเข้าไปที่แฟนเพจกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดี ดี พี เอ็ม นะครับอันนี้เขาก็จะมีข้อมูลละเอียดที่สรุปรายงานความคืบหน้านะครับการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามมติครม.นะครับซึ่งก็จะมีแต่ละงวดสรุปชัดเจนนะครับรวมไปถึงในเรื่องของลิงก์ที่เข้าไปตรวจสอบอะไรครับสถานะด้วยนะครับมาดูกันครับวิธีการตรวจสอบตรวจสอบอย่างไรนะครับในกรณีที่เราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับในเรื่องของการตรวจสอบของกรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับหน้าแรกนะครับผมก็จะให้ท่านเนี่ยนะครับได้ดูรายละเอียดซึ่งจะมีเขียนว่าตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ผู้ประสงค์จะยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มเติมครับ กรุณาติดต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสำนักงานเขตในพื้นที่ของท่าน อ่า อันนี้คือนะครับให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับทราบข้อมูลนะครับว่าท่านสามารถยื่นคำร้องขอนะฮะในเรื่องของเงินช่วยเหลือตรงนี้ได้นะครับ เมื่อท่านเข้ามาเว็บไซต์นะครับหน้านี้แล้วเนี่ยจะมีข้างล่างนะครับจะมีเขียนคำว่านะครับติดตามสถานะการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นปุ่มสีเขียวแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้เลย เมื่อเรากดปุ่มสีเขียวตรงนี้ปั๊บนะครับก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับก็เตรียมนะครับในเรื่องของบัตรประชาชนไว้นะช่องนี้นะครับผมก็จะต้องเตรียมกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็มี สิบสาม หลักนะนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องเว้นวรรคนะก็กรอกติดต่อกันเลยนะครับ สิบสาม หลักเนี่ยมีอะไรบ้างก็ใส่ไปนะครับเมื่อทำการกรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักแล้วนะครับก็กดตรวจสอบสถานะตรงนี้นะครับเมื่อกดตรวจสอบสถานะปั๊บนะครับผมมันก็จะมาขึ้นนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลนะครับผมแล้วก็อะไรครับสถานะ ซึ่งสถานะเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสามแบบนะครับแบบแรกก็คือรอโอนเงินนะครับผมแบบที่สองนะครับโอนเงินสำเร็จแล้วก็แบบที่สามขึ้นแบบนี้เลยโอนเงินไม่สำเร็จนะครับผมนะนะเรามาดูในเรื่องของการรอโอนเงินก็นะครับผมมีการตรวจสอบแล้วก็บ่งชี้ว่านะครับวันที่เป็นแบบไหนอย่างไรนะอันนี้ก็ดูวันที่แล้วกันนะครับส่วนนะครับสถานะโอนเงินสำเร็จนะก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเงินเข้าไปก็ลองตรวจสอบดูนะครับโดยระบบพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้สำคัญนะครับแล้วก็ดูบัญชีของท่านด้วยว่าบัญชีของท่าน ว่าบัญชีว่าบัญชีของท่านเนี่ยนะครับผมที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่เป็นแบบพร้อมเพย์เนี่ยบัญชียังเออบัญชียังใช้งานปกติอยู่หรือไม่นะยังเดินอยู่หรือเปล่านะครับไม่ใช่เป็นบัญชีที่ถูกระงับแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคสแบบนี้เลยก็คืออะไรครับขึ้นสถานะว่าโอนเงินไม่สำเร็จแบบนี้เลยนะครับแสดงว่าท่านต้องไปอะไรครับตรวจสอบพร้อมเพย์ของท่านนิดนึงว่าบัญชีที่ท่านผูกไว้เนี่ยนะครับผมยังใช้งานปกติหรือไม่อย่างไรอ่ะอันนี้สำคัญนะนะครับสำคัญเพราะว่าถ้านะครับดูแล้วสถานะโอนเงินไม่สำเร็จอันนี้ต้องไปตรวจสอบให้ดีนะครับผมนะไปตรวจสอบให้ดีนะครับผมเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับเพราะฉะนั้นครับกำหนดการโอนเงินครั้งที่สิบนะครับก็คือวันนี้เก้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับตามจังหวัดที่เราระบุให้นะครับผมหรือแจ้งไปตรงนี้นะครับผมนะขอบคุณข้อมูลอีกครั้งครับจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดี ดี พี เอ็ม นะครับผมภาพประมาณนี้ครับเดี๋ยวมีข้อมูลรายละเอียดอื่นใดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการของรัฐนะครับผมที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับก็จะนำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ